ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม 13 นะครับนะ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่า <coughs> นั่นก็คือหัวเรื่อง the way we live the way we live นะครับ the way เนี่ยแปลว่าแนวทาง แปลว่าวิถีทาง แปลว่าหนทางได้หมด we live ที่เราอาศัยอยู่ที่พวกเราอาศัยอยู่ คุณครูก็เลยแปลว่าหนทางดีกว่านะครับนะ Before you start ก่อนที่คุณจะเริ่มเรียนนั้นนะครับ ให้ think of a strange creature ให้นักเรียนคิดถึงสัตว์มีสิ่งมีชีวิตที่แปลกๆ Describe it to the class แล้วก็ให้ อธิบายมันแก่ให้เพื่อนในห้องฟังมาลูกภูขวัญชูนุ่นสวัสดีนะครับ ลูกไม่ได้เจอเลยนะครับนะตั้งแต่ คุณครูลาออกมา ก็ดูทาง Facebook อยู่เรื่อยๆนะครับนะลูกศิษย์รุ่นแรกของคุณครูม.3/4 ปี 2561 ข้อที่ 2 ครับ What's your favorite story นะครับ เรื่องที่คุณชอบที่สุดคือเรื่องอะไรนะครับ Narrate it to the class. Narrate it to the class. Narrate ก็กับ describe นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ synonym ก็คือให้บอกรายละเอียดให้อธิบายมัน ให้เพื่อนในห้องเรียนฟัง ดังนั้นนะครับก็คือขึ้นบทใหม่นะครับนะ เป็นหน่วยชี้วัดที่ 4 โมดูล 4 นะครับคำศัพท์ ที่จะต้องเรียนก็คือเกี่ยวกับสถานที่นะครับ places at the airport นะครับที่สนามบิน school facility นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่โรงเรียน in the workplace นะครับ ในสถานที่ทำงาน clothing care symbol นะครับ สัญลักษณ์ในการดูแลเอาใจใส่เรื่องเสื้อผ้านะครับ Home duties นะครับ ภาระหน้าที่ที่ต้องทำที่บ้าน หรือว่า chore นั่นเองนะครับ On the menu นะครับ เมนูอาหาร Type of films ชนิดของภาพยนตร์ Charity activities นะครับ กิจกรรมการกุศล ส่วน grammar นะครับในหน่วยชี้วัดที่ 4 นี้นะครับ เราจะเรียนเรื่อง can กับ could นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน modal verb นะครับ เรียนเรื่อง relative pronoun นะครับ เรียนเรื่อง modal นะครับนี่ก็ modal verb นะครับนะ can could will would shall should ซึ่งแปลว่ากริยาช่วยนะครับ เรียนเรื่อง subject object pronoun นะครับคำ pronoun ที่ทำหน้าที่ประธานทำหน้าที่กรรม possessive นะครับ determiner นะครับตัวชี้วัดนะครับว่าเป็น possessive นะครับนะก็คือเป็นแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ pronoun ก็คือคำสรรพนามเช่นคำว่า my my กับ mine mine เป็นต้นนะครับ question tag นะครับนะเป็นลักษณะโครงสร้างของประโยคประโยคหนึ่งในทางภาษาอังกฤษนะครับ เป็นการเน้นย้ำนะครับว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่นะครับ past form of modal นะครับ modal verb ที่เป็นรูปอดีตนะครับ เช่น can เป็นรูปปัจจุบัน could ก็จะเป็นรูปอดีตเป็นต้นนะครับมีลูกบอกว่าคิดถึงจังครับ ขอบคุณมากครับผม พอดีใช้ชื่ออย่างนี้คุณครูจำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะขอบใจนะครับ แต่อย่างไรก็ขอบใจมาก เพราะว่าคงจะเป็นลูกศิษย์กับผมนะครับนะบอกว่าคิดถึงอาจารย์ครับ เช่นกันครับผมนะคนเราได้มาพบมาเจอกันครั้งหนึ่ง ได้เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันก็ถือว่าโชคนำพาวาสนาได้มาได้เจอกันได้พบกันได้รู้จักกันนะครับนะอ๋อโอเคครับผม เออ แล้วลูกสามเณรศรีเศษไปเรียนที่ไหนแล้วครับแล้วครับลูกเนี่ย คุณครูทราบข่าวมาอย่างนั้นนะครับ ที่นำหมูย่างมาคุณครูยังจำได้อยู่เลยนะครับนะเอาไปต่อครับผม comparative superlative นะครับ นั่นก็คือคำคุณศัพท์ขั้นเปรียบเทียบแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับนะโอ้ย้ายไปเรียนที่สิงห์บุรีแล้วนะครับ โอเคครับผมไม่ทิ้งการเรียนก็ถือว่าเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ passive นะครับก็คือ passive voice นั่นเองนะครับนะ passive voice กับ active voice แล้วก็หลักการใช้คำว่า so กับคำว่า such นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ที่ต้องเรียนในหน่วยชี้วัดนี้ นอกนั้นก็จะเรียนเรื่องอื่นๆปลีกย่อยดังนี้นะครับ คือ make offer and request นะครับ ก็คือเขียนประโยคลักษณะของการนำเสนอหรือการยื่นข้อเสนอแล้วก็คำขอร้องนะครับ request make complaints นะครับ about clothes นะครับ ก็คือร้องบ่นนะครับ หรือร้องเรียนนะครับ เกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ อาจจะเสื้อผ้าผิดปกติอะไรยังไงนะครับ order food and drink at a restaurant นะครับ ก็คือสั่งอาหารนะครับนะและเครื่องดื่มที่ร้านอาหารหรือที่ภัตตาคาร Give explanation of clothing care symbol นะครับ ก็คือให้การอธิบายนะครับ ให้คำอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของการดูแลเอาใจใส่เสื้อผ้านะครับ Express criticism or disapproval นะครับ ก็คือแสดงความคิดเห็นวิจารณ์นะครับนะ ในเรื่องต่างๆ ในสิ่งว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ The disapproval ก็แปลว่าไม่เห็นด้วย Write a short dialogue นะครับ เขียน dialogue สั้นๆ about เกี่ยวกับ buying things นะครับ ในการซื้อสิ่งต่างๆ ซื้อสิ่งของต่างๆ and act it out แล้วก็นำบทสนทนานั้นมาพูดคุยกันนะครับ Write a letter about school นะครับ ก็คือเขียนจดหมายเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ Write a menu and note นะครับ ก็คือเขียนเมนูอาหารนะครับ แล้วก็เขียนบันทึกนะครับเขียน memo ครับโทษทีครับไม่ใช่เมนูแหมคุณครูตาดีเหลือเกินครับ พอดีหันไปเห็นภาษาไทยนะครับนะคุณครูเขียนไว้เองนะครับนะ memo ครับขออภัยด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่เมนูอ๋อนี่เมนูอยู่ข้างล่าง Write menu of your country food นะครับให้เขียนเมนูนะครับ เกี่ยวกับอาหารของประเทศของนักเรียนนะครับ อาหารในประเทศของนักเรียน Talk and write about film นะครับ ให้พูดแล้วก็เขียนเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ and computer generated imagery นะครับ หรือตัวย่อ CGI นะครับ นั่นก็คือภาพที่สร้างจากคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า AI นั่นเองนะครับนะสมัยนี้เขาเรียกย่อๆว่า AI แต่ในที่นี่เรียกเต็มนะครับ เรียกว่า Computer Generate Imagery นะครับ ก็คือ CGI นะครับ Write a semi formal letter นะครับ ก็คือเขียนจดหมายกึ่งนะครับ กึ่งทางการนะครับนะยังไม่เป็นทางการ making a request ในการเขียนคำร้องนะครับนะ จดหมายในการคำร้องต่างๆ คือร้องขอให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ Write a short paragraph expressing นะครับ ให้เขียน paragraph สั้นๆ โดยการแสดงถึง your opinion แสดงความคิดเห็นของนักเรียนนะครับ on how advertising influence teenager ว่าในหัวข้อว่าโฆษณานั้นมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นอย่างไรนะครับ หรือว่าวิธีนะครับนะวิธีของการโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นนะครับตกลงว่าหน้าที่ 73 มีหัวข้อในการเรียนเท่านี้นะครับ แล้วก็จบหน้าที่ 73 ไปต่อหน้า 74 กันเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.